จินนี่จะจัดการดูเสกให้เป็นสิ่งต่างๆนั่นเอง ในวันหนึ่งมีเด็กน้อยสองคนกำลังคุยกันอย่างสนุกสนาน
โอ้ยอากาศร้อนจังไปหาที่นั่งกินขนมแอร์เย็นๆกันไหม
เอาสิ ที่ไหนดีอะ
ห้องสมุดไหมแอร์เย็นจะได้ไปนั่งเล่นเกมด้วย
เด็กๆทั้งสองก้าวเข้ามาในห้องสมุด โดยที่ไม่ได้มุ่งมาอ่านหนังสือ แต่เด็กๆกลับเข้ามานั่งกินขนมและส่งเสียงดังเป็นอย่างมาก
โอ้ยแกเล่นอะไรเนี่ยแพ้ติดต่อกันสามตาแล้วเนี่ย
กินขนมให้ใจเย็นหน่อยไหมล่ะ
เออเออโอเคโอเค สวัสดีค่ะน้องๆ พวกพี่เป็นเยาวบรรณารักษ์นะคะ รบกวนไม่ส่งเสียงดังภายในห้องสมุดและไม่กินขนมกันด้วยนะคะ ถ้าหนูเสียงดังแล้วกินขนมตรงไหนอะพี่
ใช่ใช่ไหนหลักฐานนะพี่ อย่ามากล่าวหากันสิ
เด็กพวกนี้ไม่น่ารักเลยจริงๆ
พ่อมดทนดูเหตุการณ์ทั้งหมดไม่ได้ จึงปรากฏตัวและกล่าวว่า
หลักฐานฉันไม่มีให้แกหรอก ในเมื่อแกทำผิดแล้วไม่ยอมรับผิด ฉันจะลงโทษพวกแก โอ้เปี้ยง
ใต้ท้องทะเลแห่งหนึ่งที่มีทั้งสัตว์น้ำชนิดต่างๆอาศัยอยู่ ใต้ท้องทะเลแห่งนี้ดูเหมือนจะไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่ มีทั้งขยะมากมายและปะการังที่ตายไปเกือบหมด โห ทำไมเจ้าเป็นผู้หญิงเนี่ย แล้วทำไมเราสองคนมีหางล่ะ
ใช่ และท้องทะเลแห่งนี้เน่ามากๆ ไม่สวยงาม แถมไม่น่าอยู่เลย
ฮ่าฮ่าหน้าที่ของพวกเจ้าคือการทำให้ปะการังและท้องทะเลนี้กลับมาสวยงามอีกครั้งนั่นเอง และพวกเจ้าถึงจะได้กลับบ้าน
พ่อมดสั่งให้เด็กๆทั้งสองดูแลท้องทะเลแห่งนี้ให้กลับมาสวยงาม แม้จะเป็นไปได้ยาก เด็กๆนั้นลองคิดวิธีต่างๆ แต่ก็ไม่สามารถจะทำให้กลับมาสวยงามได้ จึงทำให้เด็กๆนั้นเศร้ามาก ทำได้เพียงแค่นั่งดูท้องทะเลแห่งนี้
โห ท้องทะเลนี่ก็น่าสนใจเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ไปสำรวจกันปะ
ได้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  ไปทางนั้นกัน
นางเงือกทั้งสองจึงแหวกว่ายไปยังอีกฝั่งเพื่อสำรวจ แต่พวกเขาไม่รู้เลยว่าจะมีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้น โอ้โห ฝั่งนี้ทำไมมีขยะเยอะแยะแบบนี้เนี่ย
จริง ตรงนี้อยู่แล้วอึดอัดมากเลยอะ
อยู่ๆ ก็มีขยะตกลงมาจากผิวน้ำ ทำให้นางเงือกตนหนึ่งเกิดอุบัติเหตุ โอ๊ย ช่วยด้วย
เฮ้ยเป็นไรไหมเดี๋ยวเราช่วย เอ๊ะ เหมือนขยะมันลงมาจากตรงนั้น แล้วทำให้ท้องทะเลเราสกปรก
จริงด้วย เราต้องไปเตือนพวกมนุษย์แล้วล่ะ
แต่ว่าเรายังเป็นนางเงือกอยู่นะ ไปไม่ได้หรอก
เอ๊ะ การที่มนุษย์ทิ้งขยะลงท้องทะเลแบบนี้ ท้องทะเลก็ไม่สะอาด ไม่น่าอยู่ เหมือนกับที่เราไม่กินขนมเอะอะเสียงดังในห้องสมุดนั่นเอง
จริงด้วย ถ้าเราได้กลับไปนะ เราสัญญาเลยว่าจะเป็นเด็กนักเรียนที่ดี จะไม่ทำให้สังคมเดือดร้อนอีกแล้ว
ขณะที่เด็กๆพูดจบประโยคนั้น พ่อมดก็ได้ปรากฏตัวขึ้น และเสกให้เด็กๆกลับไปยังโลกเดิม เด็กๆได้กลายเป็นคนปกติตามเช่นเคย
พวกเรากลับมาแล้ว
เด็กๆรู้สึกนึกคิดและสำนึกผิดได้ทุกอย่าง จึงกลับตัวกลับใจหันมาอ่านหนังสือภายในห้องสมุดอย่างเงียบสงบ และไม่ทำผิดกฎของห้องสมุดอีกเช่นเคย
สวัสดีค่ะ พวกพี่เป็นยุวบรรณารักษ์ เอ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่ ยุวบรรณารักษ์ค่ะ
พวกพี่ขอชื่นชมนะคะ น้องๆเก่งมากที่ผ่านมาได้ และขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ไม่